สวัสดีครับ เบิร์ดพาหลอนครับ วันนี้เราจะอยู่กับคลิปรวมหลอนๆประจำวันจันทร์กันครับเพื่อนๆ ผมมีคลิปรวมๆจากเหตุการณ์เจอผีเหตุการณ์แปลกๆ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและแชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและเหมือนเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันครับผม นี่ครับคลิปแรกของผมวันนี้นี่เป็นคลิปนักข่าวสองคนเนี้ย เขาไปทำข่าวใน เขาเรียกอะไรอะข่าวในท้องถิ่นอะเป็นนักข่าวท้องถิ่นของต่างประเทศครับเพื่อนๆ ในขณะที่เขากำลังรายงานข่าวอยู่ครับเพื่อนๆ ทุกคนสังเกตข้างหลัง มันมีวัวเว้ยข้างหลังมันเป็นทุ่งที่เขาเลี้ยงวัวอยู่อะมันเป็นทุ่งที่เขาเลี้ยงวัวอยู่ แล้วอะไรบางอย่างมันดูดวัวขึ้นไปเว้ยทุกคน ไปดูสิ่งนี้กันว่ามันคืออะไรครับ
Como te habíamos comentado, esto es lo que queda de campo. Lamentablemente el gobierno se quiere apropiar de todas estas tierras para hacer un basural y la verdad que es una lástima porque es lo único que queda de vegetación en esta zona.
¿Viste eso?
¿Qué?
¿Viste eso allá atrás?
¿Qué cosa? Matando por allá, por arriba. ¡Oh, allá, boludo! ¡Corre!
ตากล้องเนี่ยตากล้องเขาเห็นแล้วเขาก็ส่งเสียงมา อุ๊ย อะไรเงี้ย อุ๊ย พี่หนุ่มมันเนี่ย อุ๊ย ขึ้นมาเลยอะทุกคนว่าเฟกปะคลิปเนี้ย คิดว่าคลิปเนี้ย เป็น UFO ที่มันเอาไอ้เจ้าวัวเนี่ย มันขึ้นไปจริงๆปะทุกคน เอาดิ เนี่ย มันมีภาพช้าตรงเนี้ย เนี่ย ทุกคนครับ ทุกคนครับเนี่ย <laughs> ผมเห็นผมยังขำเลยว่ะ โอเค ให้กะโหลก ผมให้ความหลอน ไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่คลิปเนี้ย ไม่เน้นคลิปนี้ไม่หลอน เอาไปหนึ่งกะโหลก คลิปนี้ครับผมเป็นเด็กคนหนึ่ง ทุกคนเห็น ทุกคนเคยเห็นอันนี้ปะไอ้ตรงเนี้ย อันนี้เขาเรียกกระดานปีศาจของฝรั่งเขา เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายคลิปนี้ก่อนนะเด็กคนนี้เหมือนกำลังเล่นอยู่กำลังเล่นกระดานนี้อยู่ เด็กคนนี้เขามองไปในกระจก แล้วมันเกิดสิ่งนี้เพื่อนๆ เฮ้ย เอ้า เดี๋ยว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 เมื่อกี้นี้ เด็กคนนี้พอมองกระจกไปแล้ว ตาเป็นสี นี่ แล้วหันมาตัวไม่ยอมหันกลับมาว่ะ เอาคลิปนี้หลอนนะ คลิปนี้หลอนนะ เอาไป3กะโหลก เฮ้ย นี่มันห้อง เฮ้ย ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นประตูที่เปิดออกไปแล้วเป็นทางเดิน ที่ไหนได้ มันคือตู้เสื้อผ้าเว้ยทุกคน เขาบอกว่ากลุ่มเพื่อนกลุ่มเนี้ย เขามาพักโรงแรม ที่เขามาเที่ยวอ่ะ เขามาเที่ยวแล้วเขามาพักโรงแรม แล้วมันมีเสียงรบกวนตลอดทั้งคืนเลย จนนอนไม่ได้ แล้วมันก็ลุกขึ้นมากันน่ะ แล้วก็เห็นสิ่งที่พวกเราเห็นเมื่อกี้นี้ มันมีเหมือนหน้าคนอยู่ตรงกระจกอ่ะ แต่มันเป็นตู้เสื้อผ้า พอเปิดไปปุ๊บ อย่างที่เห็นเนี่ยครับ พอเปิดไปปุ๊บ ไม่มีใครอยู่ เป็นไปได้ไหมว่า จะเป็นดวงวิญญาณที่เคยเสียชีวิตในห้องนี้ก็ได้อะทุกคน คลิปนี้ความหลอนผมให้ 1 2 3 4 4 กะโหลกครับ
والله طفى التليفون شيء والله في شحن فل طفى. الحمد لله على الحمد لله على.
คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปไม่ยาวหรอกครับ เป็นคลิปต่างประเทศ โรงเรียนร้างที่อเมริกา ในโซนตะวันออกกลางครับ เป็นโรงเรียนที่ปลูกทับสุสาน แล้วมันก็ร้างไป ไม่แปลกนะที่จะมีอะไรบางอย่างเดินมาตรงห้องเนี่ยทุกคน เขาไปพิสูจน์ผีกัน เพราะว่ามันมีคำล่ำลือว่าโรงเรียนเนี้ยเฮี้ยน แล้วเขาก็ไปพิสูจน์กันเนี่ย เป็นสิ่งเนี้ยเดินมาทุกคน นี่ ผมเห็นว่ามันไม่มีหัวนะ ผมเห็นว่ามันไม่มีหัวครับ เอาไปดิ คลิปที่ผมให้ 5 กะโหลก อันนี้หลอนปะ ผู้หญิงคนนี้เขาเล่น Tiktok อย่างที่พวกเราเล่นกันนี่แหละ เขาก็เล่น Tiktok ตามปกติครับ ตอนมืดๆในห้องของตัวเองนี่แหละ แล้วคราวนี้ทุกคน เขาสังเกตได้ว่ามันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังเขาอะไฟที่ส่องอะจากโทรศัพท์อะมันเห็นว่ามันมีอะไรหน้าอะไรบางอย่างสีขาวๆอะอยู่ข้างหลังผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวผมจะ stop ให้ดูแล้วมันจะ เห็นชัดไหมว่ามันคืออะไรอะโอ้โห เล่น Tiktok กลางคืนนะระวังนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมว่าโอกาสเป็นจริงค่อนข้างสูง เอาไปเลย4กะโหลกคลิปเนี้ย มันเห็นไม่เป็นหน้าชัดๆใช่ไหมล่ะแต่ผู้หญิงคนเนี้ยเขาบอกเขาอยู่คนเดียวอ่ะ เขาบอกอยู่คนเดียวอ่ะ <laughs> และอะไรกันอ่ะ อันนี้เป็นครอบครัวจากประเทศมาเลเซียครับเขาก็มาสังสรรค์อีกกลุ่มหนึ่งก็นั่งกินข้าวอีกกลุ่มหนึ่งก็มานั่งถ่ายรูปก็มายืนถ่ายรูปกัน แต่มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ตรงหน้าต่างครับที่ไม่มีใครได้สังเกตเลยแต่ช่างกล้องอะแพนกล้องไปเห็น โอ้โหนี่อีกแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเขาเห็นหรือเปล่าเพราะว่าเขาน่าจะ เอากล้องมาดูตอนหลัง แล้วเห็นเป็นหน้า เห็นเป็นหน้าสีขาวเลยครับทุกคนดูดิ เนี่ย เฮ้ยไม่มีลูกตา เฮ้ยเป็นหน้าโล้นๆสีขาวโล้นๆเลยเว้ยนี่ประเทศมาเลเซียครับเพื่อนๆโอ้ยขนลุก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  เฮ้ยอันนี้น่ากลัว5กะโหลก ผู้หญิงคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอเนี้ยเขาชื่อว่าคุณซิลเวีย เขาได้อัดคลิปสิ่งแปลกประหลาดที่อยู่ในห้องครัวของเขาครับเพื่อนๆอัดแล้วเอามาลงในโซเชียลอย่างที่พวกเราเห็นเนี่ยครับเขาเรียกว่าผีโปรโตไกส์ นี่แหละครับ เขาก็เห็นสิ่งผิดปกติที่อยู่ในครัวเขาเขาก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออัดเก็บไว้ลงในโซเชียล เขาก็เหมือนจะหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านของเขาเนี่ย มันคืออะไรครับ มันคือ
I've just put the camera on. There's a lot of activity tonight in the kitchen. Keeps banging that cupboard door. It just happens all the time. I don't know what to do. That plate's moving. That plate. I'm scared to go in the kitchen in case it comes out. It's me.
Can you see that? That plate is moving. Oh my god.
อุ้ย ตกใจ
It just broke that plate. Oh my god, guys. Spirit in the kitchen, why did you do that?
โอ้โหเฮ้ย
Right guys, still activity in the kitchen. Guys, I heard things happening in the kitchen again. That cutlery's moving. I saw that tin was moving. I saw that tin move.
อืม
Oh my god, that one's just moved. Spirit in the kitchen. Why are you moving things again? Oh, I better get out. Please don't move any cutlery. Please don't throw a knife. Spirit oh, in the kitchen. Oh my god. Let's just shut that door. Washing machine. Oh, spirit in the kitchen. What? Oh no, guys, let's just move that chair.
โอ้โห เฮ้ยเก้าอี้มันเลื่อน
Oh god, I can't take it. Oh god, guys, I'm so scared. Cutlery's moving.
อุ้ย
Oh my god, guys. <laughs>
ครับ มันคือผีโปรตุเกสที่พวกเรารู้จักกันนะครับต่างประเทศ ประวัติบ้านหลังเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นบ้านฐานทัพสเปนเก่าครับ เอามา renovate ใหม่ มันก็คงจะนานมากๆแล้วอ่ะมันก็ไม่แปลกเนาะนะที่มันจะมีดวงวิญญาณ ที่เคยตายจากการรบอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ย แล้วคนที่เข้ามาอยู่คือคุณซิเวีย ซึ่ง ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นครับ มันมารบกวนเขา มันเป็นหลายช่วงเวลานะ แต่ผมอะเอาคลิปเจอหลายหลายหลายช่วงเวลามาเป็นอยู่คลิปเดียวกันครับ มันไม่ได้เจอครั้งเดียวนะ เนี่ยหลายเวลา ซึ่งเธอน่าสงสารมากๆครับ ผมก็อยากจะเป็นคนที่จะไปดูแลก็ไม่ได้ เพราะว่าอยู่กันไกลเกินไป ไปเถอะ เพื่อนๆครับคลิปนี้เป็นคลิปกล้องหน้ารถ ที่อเมริกาครับเป็นเส้นทางที่เขา ขับรถไปนอกเมืองอันนี้ผมพอจะรู้เรื่องราวมาเขาขับรถไปนอกเมืองแล้วมันเป็นเส้นทางที่เปลี่ยวไม่มีไฟอะครับอย่างที่ทุกคนเห็นไม่มีไฟ แล้วเขาขับไปเรื่อยๆ เขาไปเจออะไรก็ไม่รู้ข้างทาง นี่ คลิปถนนขับรถกล้องหน้ารถเหรอ นี่ครับมันเป็นสิ่งนี้สีขาวๆรูปร่างคล้ายๆ อะไรไม่รู้แต่ผมเห็นขาขาเดียวนะ ถ้าบ้านเราเรียกกองกอยเลยนะเนี่ยทุกคนผมเห็นมันเป็นยืนขาเดียวอะ ทุกคนว่าไง มันยืนขาเดียวนะกองกอยป่ะเนี่ย เฮ้ยคลิปนี้เกิดขึ้นที่อเมริกาครับผมให้ไปเลย4กะโหลกครับขับรถค่ำๆกลางคืนนะครับผมถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่ดูอยู่ขับรถค่ำๆกลางคืนก็ดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะเพราะว่าตอนกลางคืนมันจะมีทั้งคน สัตว์สิ่งของ และผี <laughs> คลิปนี้เป็นผู้หญิงท่านหนึ่งที่เขากำลัง จะเอารถไปล้างครับ เกิดที่ต่างประเทศครับ ไปล้างรถแล้ว กล้องหลังรถอ่ะเพราะว่ารถเขาจะมีกล้องที่ติดไว้สำหรับดูลูกเขาด้วยครับเพื่อนๆผมไม่รู้ว่าทุกคนจะทันสังเกตเห็นหรือเปล่า เนี่ยเขาช่วงขณะที่เขากำลังล้างรถอยู่อ่ะเขาเห็นสิ่งนี้เพื่อนๆ
From my video the other day, I wanted to go ahead and do a video showing me going all the way through the car wash for those who are trying to debunk it or say it's fake. This is kind of a video of the camera, my hair. I wore it wavy just like I did on that day. It was actually videoed back in, I want to say January, maybe February. I'll have to check that. But I've been trying to avoid watching it because it creeped me out. I can see where people would say it's my hair. My hair was wavy and it kind of has that look. For those of you saying that I didn't have a headrest there, there's obviously the headrest. It does get bright on the side of it with all the
นี่ทุกคน นี่ เห็นไหมตรงลูกศรอะนี่ครับ มันเป็นเงาลักษณะเหมือนหน้าคน สะท้อนมากับ สะท้อนกับกระจกเหรอไม่ใช่ดิกล้องหน้ากล้องรถ กล้องที่ดูลูกเขาว่ามันติดอยู่ตรงประตูหลัง แล้วก็ส่องมาข้างหน้า แต่เนี่ยเห็นเป็นหน้าอู้ขนลุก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  อย่าลุก เห็นเป็นหน้าคนครับ คลิปนี้หลอนนะตอนแรกผมคิดว่า มันเป็น สติกเกอร์หรือเปล่าว่ามันเป็นสติกเกอร์ที่แปะอยู่ตรง เบาะข้างหรือเปล่าแต่เนี่ยเบาะข้างเขาอยู่ตรงนี้นี่ไม่มีเห็นปะเบาะข้างเขาตรงนี้มันไม่มีเฮ้ยคลิปนี้ผมให้4กะโหลกครับกับความหลอนของมัน เฮ้ย เสียงเอฟเฟกต์หรือเสียงฟ้าร้องวะ ว้าวภาพนี้โหภาพนี้น่ากลัวหูยหูยมาเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าที่นี่คือที่ไหนที่นี่คือกล้องวงจรปิดในอุโมงค์ระบายน้ำมันเป็นอุโมงค์ระบายน้ำเก่าครับเพื่อนๆซึ่งภาพกล้องวงจรปิดมันจับอะไรบางอย่างได้ซึ่ง มันจับอย่างที่ทุกคนเห็นน่ะมันคือดวงวิญญาณผู้หญิงปรากฏตัวออกมาเนี่ย ทุกคนนี่ครับมันปรากฏตัวแวบออกมา แล้วพอมันไม่รู้ว่าอะไรมันกระพริบอ่ะแล้วมันก็หายไป แล้วสักพักหนึ่งนี่ทุกคนเห็นปะ สักพักหนึ่งอ่ะมันเป็นเงาดำๆนี่ผมก็นี่ครับเงาดำๆเห็นปะทุกคนที่มัน ผ่านกล้องวงจรปิดในอุโมงค์ระบายน้ำหูย หูยเอาไปดิ5กะโหลกคลิปนี้5โลก คลิปนี้5กะโหลกครับ ไปดูคลิปต่อไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คลิปนี้มันมีเสียงเคาะประตูชายคนนี้เขาก็เดินเฮ้ยทำไมแมวมันนิ่งอย่างวะ ก็เดินไปดูเอากล้องไปด้วย อย่างที่ทุกคนเห็นอะ พอเคาะประตูเสร็จปุ๊บแล้วก็เอากล้องมาเป็นตัวกระจกอะประตูเขามีนี่เฮ้ยเงาโหขนลุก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  เป็นเงาอะไรก็ไม่รู้ พอเงามาปุ๊บเขาก็หันกล้องปั๊บเลยอะ นี่แล้วก็ไม่มีใคร คลิปนี้เหมือนยมทูตผมก็ว่ามันมีเหมือนมันมีจอบมาด้วยอ่ะ เฮ้ยอยู่คนเดียวด้วย หลอนวะ คลิปนี้ผมให้4กะโหลก จบแล้วครับผมเป็นไงกันบ้างครับ เพื่อนๆถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามและช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับเหมือนเป็นการสนับสนุนผมด้วยขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปก่อนครับผมสวัสดีครับ